น้ำน้องเยอะๆเต็มหมดเลยครับ
ก็เนี่ย ฝายมันถึงต้องสร้างแบบนี้
แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไม
อันไหนที่ครบ
ยาว700 เมตร
ครับย่าอย่างอีก
นี่อย่างนี้นะครับเพราะว่างบปี
ประมาณล้านกว่า
เขาสลแล้วระยะได้ของที่ดินเนี่ยโดยแต่ละจังหวัดเนี่ยจะได้จังหวัดละประมาณ200 ล้านบาท เราก็จะได้200 ล้านบาทนะครับถ้ามีเกิน25นี่ถือว่าไม่ใช่แล้ว นะครับเราไม่รู้เอาเงินที่ไหนมาให้ ข้าวก็เหมือนกันนะครับทุกอย่างอย่างยาก็ประมาณ6เนี่ยผลกระทบจากคนที่ท่วมอย่างเนี่ยเรื่องโรคพืชด้วย ได้เบอร์ไทยก็ดีแล้วแต่เอาแค่นี้พอ เอาไปยากกันไปเอาไปยากกันไป เอามาเลยเชิญทั้งหมดเร็วเร็ว
นี่ยังเป็นประตูเงินประตูท้องเลยนี่
ปันบอล ยกมือปันบอลเลย
ปีนี้มันน้ำมันประจันมามันจะท่วมเนาะ หนีเลี้ยวไปนี่ บ่ละป่าเนี่ย บ้านน่ะ บ่ตัก
ผมหนักกว่า
นักเยแหละแล้วไพ่อ่ะ คุณเฮียนน่ะ
อ๋อ
ความในบ้าน แต่ ที่ได้คันดินนี่มาก็ดีแล้วเจ้า บ่ท่วมหรอกปีนี้นะเข้าในบ้านเจ้า
จะขออย่างคุณ
จะพอเป็นดิน มาเส้นนี้ตัวเจ้าไปหาในบ้านนี่เจ้า เจ้า
เวลาฝนตกมามันลื่นอ่ะ จะไปทำการเกษตรทางไหนนี่ก็ไปบ่ได้ครับต้องรอต้องฝนรุดต้องแดดออกไปเดินได้ครับ
มันจะได้อย่างก็จะได้เนี่ย
คือว่าอยากได้แต่ก็ถ้ามันเปลี่ยนไปได้ถ้าอยากได้ถ้า ตั้งว่าไปเคยได้แต่ก็จะขอเขาเป็น ถนนคอนกรีตไปเลยนะครับ พสลนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็น สิ่งที่ดีกับชาวบ้านตัวเนาะก็จะการไปมาหา ตรงหาน้ำมันจะไม่ได้ลำบากครับ
อ๋อแล้วนี่ก็พุทธแผงป่าไม้ครับเนี่ยตาเสนี่พุทธแผงป่าไม้ไปเลย
ออกแผนป่าไม้
ออกแผงป่าไม้
แต่ทางมันยากครับสถานนั้นมันยาก
สถานมันยาก
ทางยากทางโอ้มันก็คือมันอยากได้สะพานนี่เครื่อง สะพานนี่ผมมี ได้สะพานข้าม
ลูกไปอ้อมข้ามมาได้เนี่ยหลายกิโล
อันนี้ โอ้หลายกิโล
ต้องไปบน
อ้อมครับอ้อมไปโอ้
อ้อมหมดเลย
ไกลอยู่
อ๋อตอนเนี้ยนี่มันเป็นหยังหนอตอนเนี้ยนี่
ใช้มาได้ตอนเนี้ยใช้
ตอนเราผลผลิตออกครับ
กระยา มาได้ผลผลิต
เราเข้าเอาข้าวโพดออก
ได้
เราก็อ้อมไปไกลครับ
อ๋อมันออกมาได้
ครับ
มาทางนี้ก็ลายตั้ง
สี่หมู่บ้านครับ
นาของหมด สี่หมู่บ้าน
นั่นมาเอาเตียมาเอาเตียก็ได้นั่นน่ะเอาด่วนเนี่ยอะไรด่วน เอาเล็งด่วนเนี่ยเอาเล็งด่วนด่วน
ตายแล้วไปสอนตายเลย